สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะก็จะมาอัดคลิปต่อนะคะสำหรับคลิปที่ครูจะทำเป็น เจ็ดสิบแปด ใบเลยก็คือคนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะคะในวันนี้ก็จะเป็นไพ่ Hermit นะคะเอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะไพ่ Hermit เขาก็ยังดูไม่เหงาไม่เครียดเท่าไหร่นะคะออกลายน่ารักน่ารักนะคะโอเคค่ะสำหรับคนที่คบคิดอย่างไรกับเราเราคุยกันแล้วเราคบกันแล้วใช่ไหมคะแต่แบบอาจจะคุยคุยกันอยู่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันคือบางคนจะ จำได้ว่าอืม Hermit มันแปลว่าเหงา เอ๊ะอย่างนั้นเขาเหงาแล้วเขาเลยมาคบกับเราหรือเปล่าถ้าคบกันแล้วนะคะมันแปลว่าในบางครั้งเขามีความรู้สึกว่าเราแยกตัวออกไปโดดเดี่ยว เราเหมือนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงรู้สึกว่า เข้าใจยากเข้าใจลำบากบางครั้งก็จะทำให้เขาคิดว่าแบบ เอ๊ะรักเราหรือเปล่านะชอบเราหรือเปล่านะเขาก็จะมีคำถามเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเออ Hermit อ่ะมันจะเป็นลักษณะว่า มีเวลามีอะไรบางทีไม่แชร์กันอย่างเช่นมีความเหงาความเศร้าความเครียดหรือมีปัญหาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีในบางคนที่เป็นไพ่ Hermit อ่ะเขาก็คิดว่าแบบอืมไม่จำเป็นต้องปรึกษาหรอกบางทีเล่าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ฉันทำฉันเองดีกว่า คือตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้คนที่คุยมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมีคนอื่นหรือเปล่านะคือแบบเหมือน ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วคนที่เป็นไพ่ Hermit เนี่ยจะมีโลกส่วนตัวสูงในบางครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเขาออกมาจากถ้ำของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะคุยก็จะสื่อสารอะไรกับเรานะคะคือดังนั้น ไพ่ Hermit เนี่ยเราอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าเขาเป็นลักษณะนี้ทีนี้ในคนแต่งงานแล้วเป็นแบบนี้ไหมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือเรียกง่ายๆว่า เขาจะมีช่วงระยะเวลาที่เขาแบบอยากจะอยู่คนเดียวอาจจะแบบมีงานอดิเรกหรือแบบอยากจะมีสเปซส่วนตัวบางครั้งคือในบางคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยคบกันแล้วก็บอกว่าเออแต่งงานแล้วส่วนตัวไม่มีหรอกแต่ แต่จำเป็นต้องให้กันบ้างบางทีมันเหมือนกับเขาก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะมีเวลาทำอะไรส่วนตัวบางคนก็อาจจะอยากหาเวลาส่วนตัวเช่นอ่านหนังสือเออไปเที่ยวเดินดูหนังหรือทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมีนะคะคนเรามันมีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันนะซึ่ง มันก็จะทำให้ได้ healing อารมณ์ของตัวเขาเองด้วยเหมือนกันนะคะคือดังนั้นถ้าเกิดได้ไพ่ Hermit เนี่ยเรียกง่ายๆว่าโลกส่วนตัวสูงนั่นเองเขาอาจจะมองว่าเหมือนเรา เราปิดกั้นหรือเรามีโลกส่วนตัวที่เขาเข้าไม่ถึงเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วถ้าเราถ้าเราแบบเหมือนกับว่า เออเราเปิดไพ่นี้ได้ว่า เขาคิดยังไงกับเรา นั่นก็แสดงว่าเขามองเราว่าเราแบบเก็บตัวนะ เรารู้สึกมีโลกส่วนตัวสูงแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดหัวกลับถามว่าคนที่คุยกันอยู่คิดยังไง ถ้าเกิดว่าคนที่คุยกันอยู่ คนที่คบกันอยู่ เรายังไม่ได้แต่งงานนะ อันนี้หมายถึงว่าต้องดูว่าคบมานานหรือยัง ถ้าเพิ่งคบ ถ้าเพิ่งคุย อันนี้เขามาแก้เหงา ดังนั้นต้องระวังถ้าเพิ่งคุยนะ แต่ถ้าเกิดคบกันมานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย คบกันมานานแต่งงานกันมานานแล้ว ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย เออบางทีมันแปลในลักษณะตรงที่บางทีคนฟังอาจจะไม่ชอบนะ เขามีความรู้สึกว่า เออ เราเนี่ยมีความเห็นแก่ตัว คือทำอะไรไม่ได้คำนึงถึงจิตใจเขาอ่ะ อันนี้ก็ต้องดูตัวเองต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีมันเป็นไปได้ บางทีอาจจะทำอะไรไม่ได้แคร์กัน เป็นบางทีอยู่กันมานาน ความคือเรียกไงมันชิน แล้วมันอาจจะทำให้ความเกรงใจลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าถ้าเราถามว่าคนที่คบหรือสามีเราภรรยาเราคิดยังไงกับเรา เพราะเปิดได้ไพ่ Hermit แสดงว่าเขามองว่าเราเนี่ยเห็นแก่ตัว หรือเราอาจจะทำอะไรไม่เกรงใจเขา ทำให้เขามีความรู้สึกแบบ รู้สึกเซ็งอะรู้สึกเซ็งว่าแบบว่าเออเหมือนกับ เริ่มเห็นแก่ตัวหรือเริ่มใส่ใจความรู้สึกของเขาลดลงอะไรอย่างเงี้ย เรียกง่ายๆว่าไม่เกรงใจกันนั่นเอง ก็ต้อง ดูนิดนึงแล้วก็ปรับตัวนะคะ ก็อันนี้ก็หวังว่าคงจะได้เป็นความรู้ในเรื่องไพ่กันไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์เห็นมีแชร์เยอะเลยต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ